ภาษีสำหรับแพทย์ปี 2564 นะคะ การที่จะวางแผนภาษีได้เนี่ยเราก็ต้องคำนวณภาษีของเราได้นะคะว่า เงินได้สุทธิเราเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็นำมาคิดเรื่องของอัตราภาษี เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้เนี่ยก็จะเป็นว่าเงินได้ของเราเนี่ยทั้งปีเนี่ยเท่าไหร่ และเป็นเงินได้ลักษณะไหนนะคะ เพราะว่าเงินได้แต่ละลักษณะเนี่ยก็จะสามารถหักค่าใช้จ่ายเนี่ยได้ต่างกัน และเราก็ควรจะต้องรู้ด้วยว่าค่าลดหย่อนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เมื่อเป็นเงินได้หักด้วยค่าใช้จ่าย หักด้วยค่าลดหย่อนก็จะออกมาเป็นเงินได้สุทธิ เงินได้สุทธิตรงนี้ก็จะนำไปคิดอัตราภาษี และก็ออกมาเป็นภาษีที่ต้องเสีย และเราจะคำนวณภาษีของเราได้ยังไงเนี่ย มาติดตามกันได้จากคลิปนี้กันค่ะ ฝากช่อง YouTube Channel ดร.ตุ้ยด้วยนะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจ ที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้น และกองทุนรวมแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องมารู้จักกันก่อนนะคะว่าและรายได้ของเราเนี่ยถ้าเราทำงานในสายอาชีพหมอของเราอยู่นะคะ รายได้เราเนี่ยมีลักษณะไหนบ้าง รายได้ของเราเนี่ยถ้าเป็นหมอประจำนะคะ ก็รายได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทที่1นะคะ จากเงินเดือนเงินพตสเงินเวรนะคะ ที่เราได้รับจากโรงพยาบาลที่เราทำงานประจำอยู่นั่นเอง ตรงนี้จะถูกตีออกมาเป็นรายได้ 40 วงเล็บ1นะคะ ส่วนรายได้ 40 วงเล็บ2เนี่ยก็จะเป็นเงินได้จากการเข้าเวรที่โรงพยาบาลอื่นที่เราไปรับจ็อบอะค่ะ ถ้าเราได้เป็นการันตีชั่วโมงเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะออกมาเป็น 40 วงเล็บ2นะคะ ซึ่งรายได้ 40 วงเล็บ1 หรือวงเล็บ2เนี่ย ก็คือตรงเนี้ยมันก็จะต้องเอามารวมกันนะคะ คือถ้าเรามีเฉพาะรายได้ 40 วงเล็บ1 ก็คิดเฉพาะ 40 วงเล็บ1 แต่ถ้ามี 40 วงเล็บ2 ร่วมด้วย ก็ต้องนำมาบวกกันนะคะ ตรงนี้ รายได้ 40 วงเล็บ1 กับ 40 วงเล็บ2เนี่ย กฎหมายกำหนดไว้ว่าสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ 50% ของรายได้ แต่ ไม่เกิน 100,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นมันไปติดเพดานเรื่องของ 100,000 บาทอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีรายได้ประเภทนี้เยอะเนี่ยเราจะหักค่าใช้จ่ายได้น้อยนั่นเองนะคะ เพราะมันไปติดเพดานที่ 100,000 บาท เพราะฉะนั้นอย่างเช่นถ้าเรามีรายได้ 40 วงเล็บ1 หรือวงเล็บ2ร่วมด้วยเนี่ยรวม 1 ล้านบาทต่อปีนะคะ ตรงนี้เราจะหักค่าใช้จ่ายได้แค่ 100,000 บาท ถึง 50% ของ 1 ล้านคือ 500,000 ก็ตามนะคะ มันไปติดเพดานที่ 100,000 บาท เพราะฉะนั้นตรงนี้จะหักค่าใช้จ่าย ได้แค่แสนเดียว เพราะฉะนั้นรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะออกมาเป็น 900,000 บาทนะคะ ซึ่งตรงนี้เวลาที่เรายื่นภาษีออนไลน์นะคะ แล้วเราติ๊กรายได้ว่าเป็น 40 วงเล็บ1 40 วงเล็บ2 เขาก็จะให้เรากรอกรายได้ไปนะคะ ตรงหักค่าใช้จ่ายเนี่ยมันหักแบบเหมาได้ลักษณะนี้แบบเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยในโปรแกรมคำนวณภาษีเนี่ยก็จะหักค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้เราอัตโนมัตินะคะ แต่อย่างที่บอกตรงนี้มันไปติดเพดาน แต่ถ้าเรารับจ็อบนะคะ ตามโรงพยาบาลเอกชนแล้วเราได้รายได้ลักษณะที่เป็น DF นะคะ ตรงนี้เราก็จะได้เป็นรายได้ 40 วงเล็บ 6ข้อดีของ 40 วงเล็บ 6 เนี่ยก็คือมันสามารถหักแบบเหมาก็ได้นะคะหรือจะหักตามจริงก็ได้แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราไปรับจ็อบเอกชนเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเลือกแบบหักเหมาไปนะคะเพราะว่ามันก็สะดวกอยู่แล้วซึ่งตรงหักเหมาตรงนี้ก็จะหักค่าใช้จ่ายได้เนี่ย 60% ของรายได้นะคะโดยที่ไม่มีเพดาน limit ไว้ไม่เหมือนเมื่อกี้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเมื่อรายได้เราที่รับจ็อบโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยและรายได้ออกมาเป็น DF เนี่ยเราจะหักค่าใช้จ่ายได้เยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเลือกแบบหักเหมาก็ได้ 60% ของรายได้เพราะว่าตรงนี้จะได้ไม่ต้องยื่นเอกสารอะไรเพิ่มเติมนะคะนอกจากเรื่องของยื่นแสดงรายได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ถ้าเรามีรายได้จาก 40 วงเล็บ 6 1 ล้านบาทเนี่ยนะคะรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเราเนี่ยก็จะหักได้ทั้งหมด 600,000 บาทนะคะรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะเหลือมาคิดคำนวณภาษีเนี่ยแค่ 400,000 บาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของรายได้ 40 วงเล็บ 6 นะคะเพราะฉะนั้นพอเราเลือกเป็นรายได้ 40 วงเล็บ 6 เนี่ยแล้วเราเลือกแบบหักเหมาเนี่ยโปรแกรมก็จะคำนวณให้เลยนะคะว่ามันหักได้เท่าไหร่ก็คือหักเหมาได้ 60% นั่นเองเขาก็จะหักค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้เลยเพราะอย่างที่บอกนะคะลักษณะรายได้แต่ละแบบเนี่ยก็จะหักค่าใช้จ่ายได้ต่างกัน แต่ถ้าใครมีรายได้เป็น 40 วงเล็บ 8 นะคะเช่นเปิดสถานพยาบาลเองแล้วก็มีเตียงพักค้างด้วยนะคะอันนี้จะถูกตีไป 40 วงเล็บ 8 ก็การคิดก็จะคล้ายกับ 40 วงเล็บ 6 นะคะสามารถเลือกหักตามจริงก็ได้หักเหมาก็ได้ลักษณะการคิดคล้ายกัน อันนี้ก็จะเป็นรายได้แต่ละประเภทถ้าเรายังทำงานอยู่ในสายอาชีพแพทย์นะคะ ต่อมาที่เราต้องรู้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะเงินได้ทั้งหมดของเราทั้งปีเนี่ยเท่าไหร่เราก็มาดูว่ารายได้แต่ละลักษณะของเราหักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงลักษณะของรายได้ได้นะคะคือเราก็มีงานประจำอยู่ก็รับจ็อบเอกชนกันเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงลักษณะรายได้ได้เนี่ยโดยเฉพาะถ้าเป็นรายได้ 40 วงเล็บ 1 กับ 40 วงเล็บ 2 เนี่ยมันเสียภาษีเยอะนะคะเพราะว่ามันหักค่าใช้จ่ายได้น้อยมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือเราหาค่าลดหย่อนมาเพิ่มเติมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นพอเงินได้หักค่าใช้จ่ายเสร็จแล้วตรงเนี้ยเราก็จะมาหักด้วยค่าลดหย่อนต่อ ซึ่งค่าลดหย่อนเนี่ยมันก็จะมีค่าลดหย่อนพื้นฐานนะคะอย่างเช่นค่าลดหย่อนส่วนตัว60,000 บาทเนี่ยจริงๆเป็นอยู่ในส่วนของค่าลดหย่อนนะคะตามที่กฎหมายกำหนด แล้วก็คู่สมรสถ้ามีลูกอีกก็จะหักค่าลดหย่อนได้เพิ่มเติมอีกนะคะถ้าเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ก็จะหักได้คนละ 30,000 นะคะแต่ว่าพ่อแม่ต้องไม่มีรายได้นะคะตรงนี้เราถึงจะสามารถนำมาใช้ได้แล้วถ้ามีลูกหลายคนก็ใช้ได้แค่คนเดียวด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นค่าลดหย่อนพื้นฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยอันตรงเนี้ยเราอาจจะเพิ่มอะไรไม่ได้มากนะคะสิ่งที่เราเพิ่มได้เนี่ยคือช่องประกันการออมแล้วก็การลงทุนตรงนี้นะคะที่เราจะสามารถเพิ่มค่าลดหย่อนได้มันก็จะมีพวกกองทุนประหยัดภาษีอย่าง SSF นะคะแล้วก็ RMF หรือถ้าใครรับราชการก็จะมีกบข.ซึ่งตรงนี้นำมาหักลดหย่อนได้นะคะมันจะอยู่ในส่วนของค่าลดหย่อน ถ้าใครเป็นพนักงาน เนี่ยมหาลัยลักษณะพนักงานมหาลัยเนี่ยบางมหาลัยก็จะมี PVD นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใช้ PVD หรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพตรงนี้นะคะมาหักเป็นค่าลดหย่อนได้เพิ่มเติมตรงนี้เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้พอเราเป็นเงินได้หักค่าใช้จ่ายที่มันถูกลิมิตนะคะกฎหมายกำหนดไว้แล้วว่าได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะคะแล้วก็มาหักค่าลดหย่อนซึ่งตรงนี้เราเพิ่มเติมได้หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเหลือเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นเงินได้สุทธิ ฟังไปเรื่อยๆก่อนนะคะเดี๋ยวมีตัวอย่างการคำนวณให้ดู หลังจากที่เราได้เงินได้สุทธิออกมาแล้วเนี่ยเราก็มาเทียบเข้าอัตราภาษีนะคะอัตราภาษีเนี่ยเป็นแบบขั้นบันไดนะคะเพราะฉะนั้นเราจะก้าวไปในแต่ละขั้นแล้วก็บวกเพิ่มไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะถ้าเงินได้สุทธิของเราอยู่แค่ไม่เกิน 150,000 บาทอันนี้เราไม่เสียภาษีนะคะเพราะว่า 150,000 บาทแรกได้รับการยกเว้นภาษีแต่เราคงมีรายได้มากกว่านั้นอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอัตราภาษีขั้นต่อไปก็ 5% 10% 15% 20% เราก็บวกไปเรื่อยๆในแต่ละขั้นนะคะคือสมมติว่าเราคิดเงินได้สุทธิของเราได้1ล้านนะคะเราก็ต้องบวกตั้งแต่ 7,500 20,000 37,000 50,000 นะคะตรงนี้นะคะบวกกันแล้วอันนั้นคือภาษีที่ต้องเสียเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างการคิดกันค่ะ ลองดูนะคะสมมติว่ามีคุณหมอท่านหนึ่งก็มีเงินได้ต่อเดือนเนี่ย 50,000 บาทนะคะรวมพวกเงินพตส.อะไรและเงินเดือนนะคะเงินเวรที่ตัวเองทำงานประจำอยู่นะคะ ต่อเดือน 50,000 บาทนะคะแล้วก็เก็บออมกับกบข.เดือนละ 5,000 บาทนะคะเงินได้ทั้งปีเนี่ยก็คือ 50,000 คูณ 12 ค่ะก็ได้ 600,000 บาทต่อปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นอยู่โรงพยาบาลรัฐค่ะเราเป็นโรงพยาบาลประจำรายได้เราเป็น40วงเล็บ1ซึ่งอย่างที่บอกหักค่าใช้จ่ายได้เยอะมากจริงๆสำหรับ40วงเล็บ1วงเล็บ2มันติดเพดานที่ 100,000 บาทนะคะเพราะฉะนั้นหักได้แค่ 100,000 บาทเท่านั้น แล้วมีค่าลดหย่อนอะไรบ้างเราก็จะมีค่าลดหย่อนส่วนตัวนะคะ 60,000 บาทกบข.เมื่อกี้ที่บอกไปเราหักเดือนละ 5,000 นะคะเพราะเราอยู่โรงพยาบาลรัฐเป็นข้าราชการ ก็ 5,000 คูณ 12 เดือนค่ะเราก็ ออมกับกบข.ไป 60,000 ซึ่งไอ้เงินที่เราจ่ายเข้าไปสมทบกบข.ตรงนี้ในแต่ละเดือนเอามาลดหย่อนภาษีได้นะคะ ก็ได้ 60,000 บาทเพราะฉะนั้นเงินได้สุทธิก็เงินได้ทั้งปีของเราหักด้วยค่าใช้จ่ายของเรานะคะได้ 100,000 บาท หักด้วยค่าลดหย่อนค่าลดหย่อนมีค่าลดหย่อนส่วนตัว 60,000 บาทแล้วก็มีเรื่องของกบข.ที่เราออมไว้อีก 60,000 บาทนะคะเพราะฉะนั้นก็ 600,000 ลบ 100,000 ลบ 60,000 ลบ 60,000 ก็เหลือ 380,000 บาท 380,000 บาทตรงนี้เราจะเรียกเป็นเงินได้สุทธินั่นเองค่ะ เรามาเข้าอัตราภาษีกันขั้นแรก 150,000 บาทแรกไม่เสียภาษีเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ0นะคะขั้นที่2เราเดินต่อไปค่ะเพราะว่าเงินได้เรายังไม่สุดเงินได้ของเราเงินได้สุทธิของเราตรงนี้คือ 380,000 บาทเพราะฉะนั้นขั้นที่2เนี่ยอยู่ในช่วง 150,000 ถึง 300,000 นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราอยู่เต็มขั้นเลยค่ะเต็มขั้นลักษณะนี้ก็เสีย 5% นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เงินที่อยู่ในช่วงนี้คือ 150,000 บาทนั่นเอง ช่วง 150,000 ถึง 300,000 ก็คือเงินอยู่ในช่วงนี้ 150,000 เพราะฉะนั้นคูณ 5% คือ 7,500 บาท ขั้นที่ 2 เก็บไว้ค่ะ เรายังต้องเดินต่อไปในขั้นที่ 3 เพราะเงินได้สุทธิของเราคือ 380,000 บาท มันยังเหลือส่วนอีก 80,000 บาทนั่นเอง ไอ้ 80,000 บาทเนี่ยมาอยู่ในขั้นที่ 350,000 300,000 ถึง 500,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นนี้เสียภาษี 10% ช่วงที่ต้องเอามาคิดตรงนี้ก็คือ 80,000 บาทนั่นเอง 80,000 ก็คูณกับ 10% เข้าไปค่ะ ก็เสียอีก 8,000 บาท เพราะฉะนั้นภาษีที่เราต้องเสียในปีนี้เนี่ยก็จะเท่ากับ 7,500 บาท บวกกับอีก 8,000 บาท ก็คือเราเสียภาษี 15,500 บาทนั่นเองนะคะ แล้วถ้าเกิดเรามีรายได้ประเภท 6 เข้ามาด้วยเป็น 40 วงเล็บ 6 เราวิ่งไปรับจ็อบเอกชนด้วยนะคะ ก็มาดูกันค่ะ ก็เป็นคนเดิมเลย เมื่อกี้เหมือนเดิมนะคะ เงินได้ที่เราเป็น 40 วงเล็บ 1 เนี่ยเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราทำงานโรงพยาบาลรัฐ แต่อันเนี้ยเรารับจ็อบเพิ่ม เราได้ 40 วงเล็บ 6 อีกเพิ่มเติมนะคะ ก็ 40 วงเล็บ 6 ตรงเนี้ยเราได้มาอีกปีละ 100,000 ให้คิดเลขถ้วนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีรายได้ 40 วงเล็บ 6 เนี่ยอีก 100,000 นะคะ เมื่อกี้ 40 วงเล็บ 1 เนี่ยเราก็หักค่าใช้จ่ายได้แค่แสนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นจากที่เราได้เดือนละ 50,000 จากโรงพยาบาลที่เราประจำอยู่เนี่ยก็คือคูณ 12 เดือนคือ 600,000 นะคะ หักค่าใช้จ่ายของ 40 วงเล็บ 1 เนี่ยได้แค่แสนเดียว เพราะอย่างที่เราไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ติดไว้ก่อน ต่อมาเรามาดูรายได้ 40 วงเล็บ 6 กันค่ะ 40 วงเล็บ 6 เนี่ยหักค่าใช้จ่ายได้ถึง 60% แบบเหมานะคะ เราก็ติ๊กแบบเหมาไป หัก 60% เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหักได้ 40,000 บาทนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ 100,000 เมื่อกี้ 100,000 ที่เป็นรายได้ 40 วงเล็บ 6 เนี่ยก็จะหักค่าใช้จ่ายได้ 60,000 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเหลือมาคิดเนี่ยตรงนี้แค่ 40,000 บาทที่เป็นรายได้ 40 วงเล็บ 6 ลบค่าใช้จ่ายสำหรับ 40 วงเล็บ 6 ก็จะเหลือ 40,000 บาทเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่เราติดไว้ตรงโรงพยาบาลรัฐเมื่อกี้นะคะ 600,000 ลบ 100,000 เหลือ 500,000 บาท เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เอามาบวกเพิ่มอีกแค่ 40,000 บาทเท่านั้น เพราะอย่างที่บอกว่า 40 วงเล็บ 6 เนี่ยหักค่าใช้จ่ายได้เยอะและไม่ติดเพดาน เพราะฉะนั้นรวมรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายก็คือ 500,000 บาทตรงนั้นนะคะ ที่เป็นของ 40 วงเล็บ 1 แล้วก็บวกกับอีก 40,000 บาทนะคะ ที่เป็น 40 วงเล็บ 6 หลังหักค่าใช้จ่าย ก็จะได้ตรงนี้เป็น เงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายก็คือ 540,000 บาทนะคะ และหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาหักค่าลดหย่อนนั่นเอง ค่าลดหย่อนมีอะไรบ้าง ก็จะมีค่าลดหย่อนส่วนตัว 60,000 บาท ค่าลดหย่อนจากกบข.อีก 60,000 บาทที่เราไปตัวอย่างเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มาหักไปค่ะ เมื่อกี้ 540,000 ก็ลบไปอีก 120,000 นั่นเอง ก็จะได้ตรงนี้เป็นเงินได้สุทธิเนี่ย 420,000 บาทนะคะ 420,000 บาท เราก็มาคิดลักษณะเดิม ขั้นแรก 150,000 บาทแรกไม่เสีย ขั้นที่2 150,000 ถึง 300,000 เนี่ยเสียนะคะ เสีย 5% เพราะฉะนั้นขั้นนี้เสีย 7,500 ขั้นต่อไป 300,000 ถึง 500,000 เนี่ยเสีย 10% ซึ่งเงินได้ของเราอยู่ในขั้นนี้เนี่ยช่วงเกิน 300,000 มาเนี่ยก็คือ 120,000 นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น 120,000 แล้วก็คูณ 10% เพราะฉะนั้นเป็น 12,000 บาท เพราะฉะนั้นรวมภาษีที่ต้องเสียก็บวกไปค่ะ 7,500 บวก 12,000 ก็คือรวมภาษีที่ต้องเสียเนี่ย 19,500 บาทนั่นเอง ถ้าเกิดเรามีรายได้ลักษณะอื่นๆที่ไม่ใช่ 40 วงเล็บ 1 เยอะนะคะ เกิน 1 ล้านบาทก็คือเป็น 40 วงเล็บอื่น ก็คือ 40 วงเล็บ 2 ถึง 40 วงเล็บ 8 เนี่ยเกิน 1 ล้านบาทต่อปีเนี่ยเราต้องลองคิดแบบเหมาด้วยนะคะ ที่นำรายได้วงเล็บอื่นๆที่ไม่ใช่วงเล็บ 1 เนี่ย ทั้งหมดแล้วก็มาคูณด้วย 0.05 บาทนะคะ ก็คิดง่ายๆนะคะ ภาษีแบบเหมาตรงนี้ก็คือเสียล้านละ 5,000 บาทนั่นเองนะคะ คิดออกมาแล้วถ้าแบบเหมาเสียมากกว่าก็ต้องเสียแบบเหมานะคะ แต่ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยแบบขั้นบันไดมักจะเสียเยอะกว่าค่ะ แต่อันนี้ลองคิดสำหรับถ้าเรามีรายได้วงเล็บอื่นๆนะคะ ให้คิดแบบเหมาตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนภาษีที่ดีนะคะ เราต้องพอคำนวณภาษีเองได้ ถึงปัจจุบันเราก็จะมีโปรแกรมคำนวณภาษีให้เรานะคะ แต่ถ้าเราเข้าใจหลักการคิดเนี่ย เราจะรู้แล้วว่าเราจะเอาอะไรมาหักได้บ้างนะคะ และหักเนี่ยมันจะลดภาษีเราไปได้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้โปรแกรมคิดได้ แต่เราต้องรู้หลักในการคิดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะคิดได้เนี่ยต้องรู้ว่าเงินได้ของเราเท่าไหร่ และเป็นเงินได้ลักษณะไหนนะคะ ถ้าเราไม่แน่ใจไอ้ตอนที่เราได้ใบ เอกสารเกี่ยวกับภาษีมาที่จากที่เราทำงานเนี่ยค่ะ เขาก็จะเขียนมาให้เราว่าเป็น 40 วงเล็บอะไรนะคะ เราก็ดูจากตรงนั้นได้ เพราะว่าวงเล็บอะไรเนี่ยมีผลกับการหักค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วเราก็มาดูว่าเราสามารถเพิ่มค่าลดหย่อนอะไรได้บ้างนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนลักษณะของรายได้เราไม่ได้ให้เพิ่มค่าลดหย่อนเอาค่ะ เราจะได้ประหยัดภาษี พอเราประหยัดภาษีได้เนี่ยเราก็จะเอาเงินส่วนนี้แหละไปออมแล้วก็ลงทุนเพิ่มได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นภาษีเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันยุ่งยากค่ะ มันไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้น ถ้าเราทำเองแล้วทำเป็นในครั้งแรกนะคะ ครั้งต่อไปมันง่ายมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวางแผนภาษีกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ